ยังตั้งใจจะให้ สี่ร้อยห้าสิบไหม
ครับใช่ครับก็ยังยืนยันคำเดิม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องเลิกให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยอยู่ที่การกดค่าแรงคนไทยด้วยกัน ถอดหมวกแบบนักเศรษฐศาสตร์ออกเลยพูดแบบคนเท่ากันพูดคุยกันเนี่ย เวลาเราเนี่ยอยากจะพัฒนา skill คุณอยากจะให้เรา upskill reskill อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เรื่องปากท้องชักหน้ายังไม่ถึงหลังไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปให้ค่าเทอมแล้วมันไม่มีกระจิตกระใจจะมาเพิ่ม skill อะไรหรอก
ตัวใหญ่สุดก็คือค่าจ้างไหนๆถามเลย
ครับ ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
มันขึ้นประมาณร้อยหนึ่งอะ
ครับ
แล้วภายในร้อยวัน
ครับ
นโยบายก้าวไกลคือในหนึ่งร้อยวัน
ครับ
แปลว่าถ้าเกิดเป็นรัฐบาลประมาณสักปลายสิงหาสมมตินะ
ครับ
ตามไทม์ไลน์นะ
ครับ
ก็แปลว่าภายในปีนี้
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
คือต้องพูดได้ชัดว่าภายในหนึ่งหนึ่งร้อยวันเนี่ยต้องต้องมีตามกฎหมายก่อนด้วยนะก็คือกฎหมายก็คือต้องมีไตรภาคีอย่างที่ได้เล่าให้ฟังในช่วงแรกว่า
คือแต่ภาคีเขาต้องประชุมกัน
ก็ต้องประชุมกันของของรัฐบาลส่งตัวแทนห้าคนนายจ้างห้าคนลูกจ้างห้าคนในแต่ละจังหวัด
อ่าเข้าใจ
ครับ
นั่นก็แปลว่าห้าคนรัฐบาลก็จะไปแสดงจุดยืน
ครับ
แบบก้าวไกลเพราะเป็นรัฐบาล
ครับ
ว่าเพราะอะไรยังไง
ถูกต้องครับที่มาที่ไป สี่ร้อยห้าสิบ มายังไงแล้วจะช่วยทุเลาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับนายจ้างยังไงจะควบคุมสภาพเศรษฐกิจยังไง
อ่า แต่สุดท้ายเป็นเรื่องไตรภาคี
ครับ
เพราะมีฝ่ายนายจ้างอีกห้า
ครับ
ฝั่งลูกจ้างอีกห้า
ครับ
รัฐบาลเป็นคนกลางแต่ท่าทีรัฐบาลเป็นอย่างนี้
อืมใช่ครับ
ยังตั้งใจจะให้สี่ร้อยห้าสิบไหม
ครับใช่ครับก็ยังยืนยันคำเดิมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเหรียญมีสองด้าน ด้านหนึ่งขึ้นค่าแรงอีกด้านหนึ่งจะลดค่าไฟให้อีกด้านหนึ่งจะดูแลราคาน้ำมันดีเซลให้อีกด้านหนึ่งจะเพิ่มสภาพคล่องโดยการให้ งบประมาณหรือว่าให้ทางเงินกู้เข้าถึงมากขึ้นจะลดภาษีให้
อันนี้คือภาพ
จะมีหวย เอส เอ็ม อี ให้อ่ะ
อันนี้อันมันต้องแยกกัน เอส เอ็ม อี กับธุรกิจขนาดใหญ่
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยมันน่าจะชัด
ครับ
เท่าที่ฟังจากคุณพิธาหรือคุณสิริกัญญาก็คือจะดูเรื่องภาษีให้
ครับ ครับสองด้าน
ช่วยจ่ายประกันสังคมให้
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะ แต่ธุรกิจขนาดใหญ่
ครับ
มีการพูดกันกลัวค่าจ้างถึงขนาดจะย้ายฐานการลงทุนไปต่างประเทศ
อืมอันนั้น
อันนี้เนี่ยมันจะมันจะเกี่ยวมากันโดยตรงกับลดภาษีเกี่ยวโดยตรงกับช่วยจ่ายประกันสังคมไหมหรือจะมีอะไรมากกว่านั้น
ครับ เอ่อในมุมของธุรกิจใหญ่เนี่ยผมก็เห็นจากในข่าวนะครับว่ามีมีสองสามท่านที่อยู่ทาง จังหวัดตรังท่านหนึ่งนะครับแล้วก็มี เจ้าหัวเจ้าสัวของสหพัฒน์นะที่เพิ่งออกข่าวเมื่อวานใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาคุยเวลามีประชุมเวลามีดินเนอร์คุยกันเนี่ยเขาบอกไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเขาบอกว่าโอกาสนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะเปลี่ยนจากแรงงานให้เป็นเทคโนโลยีใหม่ไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขึ้นค่าแรงผมไม่ว่าอย่างเบอร์เกอร์คิงก็เป็นคนพูดมาคนหนึ่งนะบอกว่าขึ้นค่าแรงไม่ว่าขอให้มี
สหพัฒน์
soft loan ในการที่จะเปลี่ยนจากการใช้คนไปใช้เครื่องจักร automation ไปเลย automation loan มาให้ผมเลยผมก็คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีที่ผมจะปรับปรุงสภาพการผลิต
มันก็ยิ่งจ้างงานน้อยลงสิ
โอ้แต่ว่ายังมียังมีงานใหม่ๆที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้เยอะอีกตั้งเยอะที่เป็นงานที่มีคุณภาพมากขึ้นสร้างงานซ่อมประเทศอันนั้นพักไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้กันอีกเรื่องนึงอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ในส่วนที่กังวลนะครับ ว่าจะย้ายไปเวียดนามไหมจะย้ายไปอินโดนีเซียไหมอะไรทั้งหลายเนี่ย
เจ้าสัวก็กังวลบนธุรกิจใหญ่
ครับครับแล้วแต่ว่าพออ่านดู Facebook เรื่องเล่าเช้านี้เวลาที่โค้ดมาเนี่ยก็บอกว่านี่ขนาดยังไม่ขึ้นค่าแรง
ค่ะ
ๆไอ้สิ่งทอไปแล้ว
เขาก็ย้ายไปเยอะกันเยอะเขาก็ย้ายกันไปเยอะแล้วก็แสดงว่ามันก็ไม่ได้ขึ้นที่ค่าแรงอย่างเดียวนะที่เขาย้ายไป
ย้ายไปก่อนหน้านี้
เขาย้ายไปเท่าที่ผมเคยถามกับทางทูตถามกับภาคเอกชนก็คือว่าอันที่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
เนี่ยทำธุรกิจง่ายนะกฎหมายมีน้อย
อืม
อืม
ขอใบอนุญาตก็น้อย
ค่ะ
คอร์รัปชันเวียดนามก็ดีขึ้นในช่วงสิบปีใน
อืม
ค่ะ
ขณะที่ประเทศไทยแย่ลงในขณะที่เวียดนามดีขึ้นหลายๆประเทศที่อยากให้ย้ายไปลงทุนเนี่ยเขาแทนที่จะไม่ใช่แค่ลดภาษีเขามี grant ให้ด้วย grant นี่คือเหมือนกับเป็นเงินสนับสนุนให้มาลงทุนในประเทศเขาอะ
อืม
อืม
ประเทศญี่ปุ่นอยากจะให้คนไปลงทุนในอุตสาหกรรมชิปก็จะมี grant ให้เพื่อที่จะไปเชิญมาลงทุนที่ทางประเทศเขา
คุณพิธากมลบอกว่ามันต้องดูรายละเอียดลงไป
อืม รวม
ในแต่ละอุตสาหกรรม
อ่ารวมถึงบอกว่าประเทศอินโดนีเซียสามร้อยล้านคนเวียดนามร้อยล้านคนตลาดในประเทศใหญ่
อืม
นะแล้วก็มี เอฟ ที เอ กับ อี ยู ในขณะที่ประเทศไทยไม่มีเพราะฉะนั้นผมอยากจะอย่างที่ที่
แรงดึงดูดเขามีอย่างอื่นด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมี เจ็ดแปด อย่างที่นักลงทุนตัดสินใจว่าจะลงทุนในประเทศไหน
อืม อืมอืม
ค่าแรงเป็นหนึ่งในนั้นไหมผมยอมรับว่าเป็น
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องเลิกให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยอยู่ที่การกดค่าแรงคนไทยด้วยกัน ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย
อืม
มันควรจะเป็นว่ามี บุคลากรที่มีความสามารถในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องวิศวะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์มันควรจะเป็นบอกว่ามี infrastructure ที่ดีมันควรจะบอกว่าตลาดภายในมี ลงทุนในที่นี่มีตลาดภายในในการที่จะขายของไม่จำเป็นที่จะส่งออกที่ดีมี เอฟ ที เอ ไทย อี ยู อย่างที่เวียดนามมี
อืม
ต้นมันต้องคิดให้มากกว่านั้นก็เหมือนอย่างที่คุณเศรษฐาออกมาทวีตผมก็เห็นคุณเศรษฐาทวีสินพูดอยู่ผมเห็นด้วยกับเขาก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เห็นเห็นตรงกันว่าเราจะปล่อยเหมือนในอดีตให้ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยอยู่ที่ค่าแรงถูกอีกต่อไป
ใช่
ไม่ได้เพราะอย่างที่บอก สี่ร้อยห้าสิบ บาทสมมติว่าทำงานได้ยี่สิบวันจริงๆเนี่ยมันก็
เก้าพัน
เก้าพัน แล้วจริงๆตัวเลขผมที่ผมไปดูมามันไม่ถึงทำงานได้สิบกว่าวันแค่นั้นเอง
อืม
มันก็เลยจะให้ให้อยู่ยังไงแต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอก
คือคุณคุณพิธาก็บอกว่าต้องให้ชีวิตขั้นต่ำเขาอยู่ได้
ถูกต้องถูกต้อง และและและสิ่งที่จะไปทำให้เนี่ยก็คือการลดต้นทุนอย่างอื่นเรารู้ว่าผู้ประกอบการมีต้นทุนค่าไฟที่แพงมากขึ้นมีต้นทุน
ลดค่าไฟลดน้ำมันดีเซล
ก็ต้องช่วยดูก่อนอันนี้ยังไม่ทันยังไม่รับปากแต่ว่าคณะกรรมการทำงานอยู่ว่าจะทำไงให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
เพราะว่าน้ำมันดีเซลนี่คือค่าขนส่งทั้งนั้น
ใช่
logistic cost ก็ต้องไปดูตรงนั้นภาษีช่วยลดให้ได้ไหมมีต้นทุนอะไรที่เราพอที่จะช่วยได้ไหมเราจะไปเพิ่มรายได้ยังไงให้ได้ไหมหวยใบเสร็จจะทำได้จริงไหมช่วยส่งออกได้ไหมทำเจรจา เอฟ ที ยู กับกับไทย อี ยู อย่างที่หลายส่วนต้องการทำให้เปิดตลาดใหม่ขึ้นได้ไหมมันก็ไม่ใช่แค่มีอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ว่ามันต้องมองเป็นองค์รวม
เอาแต้มต่อต่างๆกลับมา
ถูกต้องครับ
นอกเหนือจากเรื่องค่าจ้าง
ถูกต้องครับ
ไม่ควรจะประเทศนี้ไม่ควรจะขาย ต่อสู้ด้วยการกดค่าจ้าง
ใช่
มันมีหลายตัวเจรจงเจรจาอะไรก็ว่ากันไป
ถูกต้องซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้ขึ้นเวอร์จนมันไม่เหมาะสมอย่างที่บอกอย่างอย่าง
มันเพิ่มไหมร้อยหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อย่างอย่างที่บอกนะครับว่า
เงินเฟ้อ
หรือการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจหรือหรือดูผลิตภาพแรงงาน
จี ดี พี
ผลิตภาพแรงงาน
อืม
ก็โตไวกว่าค่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
ผลิตภาพก็คือ
labor productivity
เออเออ
ถ้าดูเนี่ยก็ขึ้นสูงกว่าการขึ้นของค่าแรงในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน
คือมันต้องให้สอดคล้องทั้งเงินเฟ้อ จี ดีพี
และ
ประเทศ
ที่ประเทศ
ผลิตคุณภาพแรงงานอ่ะ
ถูกต้องคุณภาพแรงงานผลิตภาพแรงงาน productivity ของแรงงาน
ก็คือแรงงานเขาเขามีคุณภาพอะไรมากขึ้นพัฒนามามากขึ้น
เข้าพัฒนามากขึ้น
แต่ค่าจ้างเขาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ค่าจ้างไม่ได้ขึ้นตามเลย
แล้วพูดจริงๆนะถอดหมวกแบบนักเศรษฐศาสตร์ออกเลย
อืม
พูดแบบคนเท่ากันพูดคุยกันเนี่ย เวลาเราเนี่ยอยากจะพัฒนา skill คุณอยากจะให้เรา upskill reskill อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เรื่องปากท้องชักหน้ายังไม่ถึงหลังไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปให้ค่าเทอมแล้วมันไม่มีกระจิตกระใจจะมาเพิ่ม skill อะไรหรอกผมก็เลยอยากจะดูแลให้ให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ในระดับหนึ่ง
อืม
แล้วถึงแล้วถ้าจะไปเพิ่มคุณภาพเนี่ยเขาจะได้มีกระจิตกระใจทำงานใครที่ไหนอยากจะได้พนักงานที่ไม่มีกระจิตกระใจทำงานมาทำงาน
คือเขา คือส่วนใหญ่ภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจเขาจะบอกว่าจ่ายตามทักษะ
ครับ
แต่คุณพิธากำมลบอกว่าพื้นฐานเขาต้องได้ก่อนเขาถึงจะพัฒนา
ผมคิดว่าอย่างนั้น ใช่ใช่
ไม่อย่างนั้นเขาปากกัดตีนถีบจะมามีกำลังใจกำลังจิตที่จะพัฒนาได้ยังไง
อันนี้นี่คือพูดเหมือนใจเขาใจเราพูดเหมือนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแต่ในเชิงเศรษฐศาสตร์ก็ได้ตอบคุณสรยุทธ์ไปเมื่อกี้
เพราะฉะนั้นยืนยัน
ครับ
แล้วจะมีมาตรการแปลว่าคุณพิธาต้อง ต้องเดินสายอธิบายให้ครบวงจรนะ
อธิบายแล้วรับฟังว่า มันมีความจำเป็นต้องขึ้น แล้วก็คิดว่าพี่น้องแรงงานสมควรที่จะได้รับขึ้นช้าไปแล้วด้วยซ้ำถ้าตรงนี้เนี่ยอยากจะให้รัฐบาลช่วย ลดค่าใช้จ่ายอันไหนบอกมาอยากจะให้ช่วยไปเปิดตลาดที่ไหนบอกมาจะทำให้แต่ว่าขอให้ขอให้ช่วยทำให้พี่น้องคนไทยแรงงานลืมตาอ้าปากได้
หรือ ผม